สังหารทำร้าย
ตกใจเลย
วิ่งมาไกลครับมาถึงบ้านลุงแมวนะครับ
เป็นอะไรไม่รู้ตัวเลยเนี่ย แต่พี่แมวนะคิดคิดไปนะถ้าได้มาอยู่ในเมืองหลวงจริงๆนะ
มาล้มลง
ทำไมอ่ะ
พี่แมว อะไรอะไรเนี่ยผู้ชายผู้ชายหล่อด้วยอุ้ยนี่เอาเอาเอาออกไปที
ส่วนจะได้หล่นครับ มาซัดมาเซิงเลยครับตอนนี้ โอ
เดี๋ยว้ พี่แมว เอาออกไปทีสิเนี่ยหนักจะตายอยู่แล้ว
เอาของเองออกไม่ได้แล้ววะพี่ก็โดนเหมือนกันว่ะ
นี่ออกยังไงเล่า
เออไม่ใช่วันเองของเองรอก่อนนะแต่ของพี่มันหนักมากเลยอะ โดนแทงตรงโน้นโดนแทงตรงนี้เป็นอะไรมาเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เลือดเต็มตัวเลยเนี่ย
เป็นตะวัน
ฮะ
มาอีกแล้วว่ะ
อะไร
มันหนักจริงเป็นตะวัน
เอาออกไปทีสิเนี่ยหนักจะตายอยู่แล้ว
ใครอะไม่ใช่คนบ้านเราหรอกเนาะเป็นตะวันเนาะ
ไม่ใช่เหรอ ไง พี่แมว
ไม่มีใครอ่ะ
เสียดายพิซซ่า
ทานพิซซ่าใช่ไหม
พี่แมวใครเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
เป็นไงบ้างลุงหลน
ดูสิน่ากลัวจริงๆเลย
เป็นไงบ้างลุงหลน
สงสัยเอาจมูกหย่อนลงไปในไหปลาร้า ปลาร้าบ้าน เหม็น
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไรเขา
โอ้ย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอ่ะ
พี่แมว
โอ้ย ไม่มีใครเลยเหรอ
มีผู้หญิงว่ะ
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
โอ้
สวยแล้ว
ย กี่คนวะ
สองคนพอดีเลยว่ะ
ไอ้หวะ
ไม่คุ้นหน้าเลย
โอ้
อะไรเนี่ย
ย สวยไหมวะ
สวยคนไม่สวยคนว่ะ
ไม่ใช่กูแล้วล่ะเป็นตะวัน
แล้วใครอ่ะ
เองเหรอขี้เหร่
โอ้ย แล้วลุงชอบคนไหนล่ะ
ลุงชอบ คนที่มีไขวอ่ะ
ฮะ
มีไขว
มันจะไม่มีนะ
อะไรไขว
มีไขวอ่ะไขว
ไขวเป็นไง
เนี่ยไขวอ่ะ
นี่ไง
ไฝ
ไฝ
ไขว
ไฝ
อย่าเถียงดิพี่เรียนมาพี่รู้
ไฝ
ไขว
เอาไขวก็ไขว
เออไขวก็ได้
สรุปแล้วลุงชอบ
เราคนมีไขว
มีไฝนะ
อุ้ยทำไมวะ
เอาใจนะลุง
น่ากลัวเนอะ
ให้เลือกก่อนแล้วนะ
มีไขวแน่นอน
โอ้ ยช่วยด้วย
โอ้
ดูสิ โอ้โห
ยาย
อะไรลุง
ไหนเขาเป็นส้นตีนอะไร
เป็นอะไร
เนี่ยมันโผล่อ่ะ
ก็ลุงโผล่
ร้องอะไรขนาดนั้นเราตกตกใจหมด
โผล่ซะยาว
พี่ว่าท่าทางไม่ดีแล้วล่ะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนแล้วกันนะ
จ้ะ
แกอยู่นี่นะแกอย่าไปไหนนะ ประทานโทษนะคะ
อุ๊ยโอ๊ย
อืม
ขอโทษนะคะ
เป็นอะไรมาจ๊ะ
ขอโทษนะครับคุณ
จ๊ะ
คุณคุณมีไฝหรือเปล่าครับ
ไม่ได้จ๊ะ
เป็นอะไร
โอ้
โอ๊ย
ยหูกูเลย
โอ๊ยตาย
ไปทำอะไรเขา
มีไฝ ตายแพ้ไฝ จะจูบทำไมเนี่ย ขอโทษ
ถูกลอกมาเป็นจังวัน
เออจะทำยังไงอ่ะ
แกเข้าไปดูที่ลูกปะ
ได้จ้ะได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
ดูดีๆแล้วนะ
เออ
มีไฝของลุงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
คุณคะ
เออ ดีแล้ว
คุณเจ็บตรงไหนเป็นอะไรมากหรือเปล่าบอกฉันสิ
โอ้ย เจ็บจังเลยครับคุณ
เจ็บตรงไหนเล่า
เออเดี๋ยวก่อนครับ คุณมีไฝหรือเปล่าครับ
อ๋อฉันไม่มีหรอกจ้ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เออ
เป็นอะไรมากไหม
เขายังชั่วหน่อย
ฉวยโอกาส
มึงมีเลือกซะด้วยนะ
ยาย
ครับลุง
ของลุงคนที่ไม่มีไฝใช่ไหม
อืม อะไรของลุงอย่ามามั่ว
โหเมื่อกี้ลุงวูบไปหน่อยป่ะ
พูดอะไรจ่าให้เรื่องเลย
กูสงสัยต้องพิจารณาตัวแล้วล่ะ
อะไรเล่า ไว้ใจไม่ได้นะระวังตัวด้วย
อะไร
ช่วยหนูมั่งดิ
น่าสงสารจังเลยเดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะพี่นะ
ไม่ดู
จ้ะรอแป๊บนึงเออคุณคะ
โอ้ย
คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเจ็บตรงไหนบอกฉันสิ
มีไขวไหมฮะ
ไม่มีหรอกจ้ะ
ก็ยังชั่ว
ไม่ใช่มั้งผิดคนแล้ว
รู้ได้ไงว่าผิดคน
ชอบมีไฝไม่ใช่เหรอ
อะไรใคร
พี่มาดูดิ
เมื่อกี้นี่เขาเสือกหันหน้ามาคนเดียว ไม่หันสองคน ดวงซวยแท้ๆเลย โอ้
แย่มากเลยเหรอ
ย มาสักทีเด็ โอ้ ย
ไม่เป็นไร
ใครวะ
เข้าไปดูสิ
มึงอะ
กูเหรอ
เออ
ไม่เรียกแบบนางเอกวะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่ตะวัน เออดูสิประธานโทษนะคะคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรใครทำอะไรคุณมาคะได้จะช่วยอะไรมามาแล้วค่ะคุณคะมีอะไรเรื่องอะไร
พี่แมว
อะไรของมึงเนี่ย
แกเป็นไร
แล้วมึงทำอะไรกูอะ
แต่น้ำหมอนทุ่มแคร์
เป็นอะไรคะ
ผมอ่ะโดนฟันหัวมาครับ
ขอบคุณนะคะ
โดนฟันหัว
ครับผม
แล้วทำไมแขนหวดขนาดนั้นคะ
อะไรฮะ
ถ้าแขนคุณน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันหวดอย่างนั้นล่ะ
ก็มันจะฟันหัวผมแต่ผมเอาแขนรับมันก็เลยโดนแขนผมไง
เหรอจ๊ะ
ครับผมแล้วผมก็โดนฟันหัวมาอีกทีนึงครับแต่ไม่เป็นอะไรมากฟันไม่เข้า
แล้ว ทำไมล่ะคะ
แค่จุก
หน้าตบให้จุกหลุด คุณจ๊ะ
อ่ะ
คุณจะให้ฉันช่วยอะไรจ๊ะ
เออไปซื้อยาให้หน่อย
ยาอะไรจ๊ะ
ยาน้ำเบบี้ดอลอะ
โอ้ยคุณจ๊ะ
อะไร
อย่างคุณเนี่ยใช้ยาน้ำไม่ได้แล้วจ้ะ
ใช้ใช้อะไรครับ
อย่างคุณเนี่ยนะต้องใช้คอลเกตผสมกระดอจ้ะ
ก็ ไอยาพันนี้เลิกผลิตไปเถอะครับ <laughs> ชื่อยาไม่น่าขายได้เลยนะ
ค่ะ
เออเออ
แล้ว
เขาเป็นไรอ่ะ
จะดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวคือสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจะกลับอยู่แล้วคุณจะไหว้
เออคือคุณ
จ้าฝุ่นเต็มเลย
ชื่ออะไรอะ
ฉันเหรอจ๊ะ
ครับ
ฉันน่ะชื่อน่ารัก
ชื่อน่ารัก
ไม่ใช่ จะบอกว่าชื่อฉันน่ารักนะจะบอกแล้วนะ
เออครับ
ฉันน่ะชื่อน้องแมวจ้า
ชื่อแมว
จ้า
ชื่อของกันเลยด้วยเธอเธอ
จะบ้าเหรอ ชื่ออะไรจ๊ะ
เราชื่อหล่น แมวแมวหล่น
เออ
เออ
แมวหล่นเลยเจ็บใจหาเลย
เฮ้ยแกน่ารักจังเลยเว้ย
เออทำไมล่ะ
แกน่ารักไหม
ฮะ
แกน่ารักที่ไหมเรา
แล้วกูจะตอบมึงยังไงดีเนี่ย้
เฮ ยแกแล้วก็สิ
นี่เธอจ๊ะ
เธอเออ
ฉันรำคาญมึงใช่ไหม นี่ ทำอย่างเงี้ย
ทำยังไงครับนี้
จะจีบเขาเชียว
อะไรวะ แกรู้ได้ไงอ่ะ
นี่อย่ามาไล่เลยมาคุยกัน
อีนี่ลอกไปครึ่งหนึ่งแล้ว
จะดึงมือ
ทำดีๆสิพี่แมว
ดึง ดึงมือมือก็อยู่ข้างบนมึงจะโดนกระโจบ
อะไรนะ
ฮะ
จะโดนอะไร
มังกะโจ
ทำไมไม่โดนวะ
อะไรนะกระโจอะไร
มังกะโจ
เจออะไรจ๊ะ
มังกะโจไง
เธอนี่
อืม
แต่ว่าถ้าจะจีบฉันเนี่ยนะฉันมีคำถาม
มีคำถามอะไร อะไรไหม
คืออย่างนี้
อย่างนี้ตรงไหนมี
ตอบยากครับ
นี่มึงคนมอญปะเนี่ยพูดอะไรไม่ค่อย นี่จะถาม
ครับ
เธอ เป็นผู้ชายใช่ปะเอ้า
ก็ผู้ชายอะสิ
เออเธอ ปีไอ้นั่นปะ
เอาทางนะสมชาย
ทำไมอะลุง
วันถามมีไอ้นั่นนะ
กระมันกระโจเหรอ
อ้าวพูดจะหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เธอจ้า
อืมอะไรละไอ้นั่นนะเธอ
ก็ เธอ มีระเบิดปะ
ผิดพลาดซะแล้วกู
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันถามถึงระเบิด
สงสัยอยากเป็นทหาร
ระเบิดที่เพียงและคนตายไม่ไม่มีอะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดอย่างนั้น
ระเบิดอะไรครับ
ก็ ระเบิดที่ทิ้งแล้วคนท้องมีปะ
ระเบิดที่คนทิ้งแล้วคนท้อง
จ้า
ทิ้งแล้วท้อง
ใช่
ท้องแล้วค่อยทิ้ง
อะไรท้องแล้วค่อยทิ้ง
ทิ้งแล้วท้องใช่ไหม
จ้า
มี
พี่แมว
โอ้ย
ทำอะไร
เจ้าของรถทะเบียนชช้างวแหวนหกสี่สองกรุงเทพไปที่รถด่วน
เหรอ อยู่ไหนวะ
หกสี่สองครับ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
โอ้โหมึงนี่ห้าวมากเลยอะ
ก็เห็นถามนึกว่าจะให้ทิ้งเลย
อย่าเพิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะเธอเนี่ยเธอก็ต้องอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ
เข้าหอ
ใช่แล้วแล้วแล้วเปิดห้องหอเขาต้องทำอะไรนะ
แต่งงาน
จ้า
อย่างนั้นพี่ชวนน้องแต่งงานได้ไหมจ๊ะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปอยากมาบ้าน
ลุงหล่นไปเตะเขาได้ยังไงอะลุง
รู้มันด่าพ่อพี่
เป็นไงบ้าง
เป็นผู้หญิงไปใช้เท้าได้ยังไงเรา
ไม่ได้หรอกเนี่ยมัน
ไปทำอะไรเขา
ต้องตัดไม้ข่มนาม
น่าเกลียด
มีนิ้วโน้อะไรที่หน้าพวกไหม
ไม่มี
ชื่อ
ขอโทษด้วยนะครับคุณ
วันหลัง อย่าด่าพ่อผมอีกนะครับ
ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ไม่ชอบครับ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า
ขอโทษเขายังเออเมื่อกี้เนี่ย
คือ
เออเมื่อกี้นี่ส้นตีนใช่ไหม
ครับ ใช่เลยฮะ
เออ
ขอขอโทษแทนลุงผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือผมใช้ไม่ได้เลยครับคุณ
เออไม่เป็นไรแล้วจ้ะ พี่สาวฉันถามไม่รู้เรื่องอะไร
ลุงหล่นเลยทำแบบนี้ได้ไง
พูดไม่ดีด้วย
ทำไมอ่ะ
เขาแค่พูดถึงพ่อลุงหล่นแค่นั้นเอง ไม่ ฉันพูดถึงพ่อลุงหล่น
เออแล้วยังไงเนี่ยชุดกา ใส่ชุดสีเดียวกับพี่ซะด้วย
สีเดียวกับสมชาย
อืมมึงรู้ได้ไงตาบอดสีปะเนี่ย อะไรยังไงเหลือเหลืออยู่คน
จริงเหรอ
เอามือระวังอะไร
เดียวเองก็จีบไป คนได้จีบไปเลย
นะ บ้านลุงหล่นสมชายจีบไม่เป็น
เดี๋ยวพูดตามลุงก็ได้
จริงเหรอลุง
เออ
ลุงพูดดังๆเลยนะ
จ้า
สมชายไม่รู้จริงๆว่า
พูดตามอย่างเดียวพอไม่ต้องพูดอะไรมากหันไปทางเขาหมดฟังพี่
ลุงหล่นพูดดังๆเลยนะ
เออฟังพี่เถอะเชื่อกู
ลุงหล่นบอกดังๆเลยนะ
เออ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
สงวนหน่อยสิสงวนหน่อยขนีจับด้วย
หนึ่งสองสาม
<laughs> สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
เออ สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ฉันมีชื่อว่าเบญจวรรณจ้ะ
อ๋อคุณเบญจวรรณ
ใช่
<laughs> แล้วคุณอยู่แค่สองคนเท่านั้นเองเหรอครับเนี่ย
อยู่แค่แต่คนเท่านั้นเหรอครับ
เออใช่จ้ะอยู่แค่สองคนเท่านั้น
อ๋อดีจังเลยนะครับคุณ
เดี๋ยวเฮ้ย
แล้วโชคดีที่ผม
เออเดี๋ยว เออแล้วกูสอนใครเนี่ย
นี่ลุงหล่นพูดยังน่ะ
มึงพูดซะก่อนพี่แล้วแล้วพี่จะไปพูดก่อนใครนะมึงก็
อ้าว ขอโทษลุง
เออเอาใหม่พูดตามพี่
สมชาย แต่ตื่นเต้นไงมันก็พูดออกมาเองเลย
เออตื่นดิ ว่างหรือเปล่าครับ
ไม่ว่างเล่นลิเกอยู่
อะไรเล่า พูดไปเถอะ
ถามใครอ๋อ
พูดเขาพูด
คุณว่างหรือเปล่าครับ
อ๋อฉัน ว่างจ้ะ
ไปทานข้าวกับผมไหม
ว่าง
อิ่มแล้วว่าดีกินบ้างล่ะ
อะไรของมึงเนี่ย พูดกับเขาต้องฟังพี่แล้วพูดตาม
อ๋อไม่ได้ถามสมชายใช่ไหม
ไม่ได้ถามครับ ไปทานข้าวกันไหมครับ
ไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ออกไปทานข้าว ก็ก็ได้จ้ะก็ได้
เดี๋ยวพากินทั้งวันเลย
เดี๋ยวผมพาทานข้าวทั้งวันเลย
โอ้โห ใจดีจังเลยขอบคุณนะจ๊ะ
เช้าฟัดฟัดฟัดเย็นฟัดฟัดฟัด
อะอะไรนะลุง
ก็พูดไปดิ
เออลุงพูดผิดหรือสมชายหูไม่ดีเนี่ย
เออนะพูดไปเช้าฟัดฟัดฟัดเย็นจะฟัดฟัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดครับ
โอ้โห
จ้ะขอบคุณมากนะ
ไม่ถูกพูดไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอเนี่ย
เช้าฟัดฟัดฟัดเย็นฟัดฟัดฟัด
ใช่ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดครับ
จ้ะรู้เรื่องแล้วจ้ะ
ทานแล้วไม่ต้องล้างเดี๋ยวผมล้างให้
ทานแล้วไม่ต้องล้างครับเดี๋ยวผมล้างให้
โอ้ย
ผมนี่ล้างจานเก่ง
ใจดีจังเลย
ผมได้ล้างจานเก่ง
ชามเฉาชามชามชามเฉาชามชาม
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำครับ
โอ้โห
จ้ะขอบคุณมากนะ
มึงพูดไม่ถูกชามเฉาชามชามชามเฉาชามชาม
ชามเขียวช้ำเช้าช้ำเช้าช้ำช้ำ เหรอ
ฟังรู้เรื่องไหม
เดี๋ยวพาไปดูสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวพาไปดูสัตว์เลี้ยงครับ
โอ้พาไปดูสัตว์ด้วย
มีหมูกับหมี
มีหมูกับหมีครับ
หมูกับหมีไม่น่าดูนะ
เดี๋ยวเอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสุดสิหูหมีหูหมู
จะพาไปดูอะไรล่ะจ๊ะ
เอ่อ เอ่อ จระเข้เหรอ
จระเข้เลย หมูกับหมี
หมูกับหมี ก็มีหมูกับหมีครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาหมูไปข้างหมีเอาหมีมาข้างหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูอะไรดีอ่ะ ดูหมีหรือดูหมูดี
ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปทานผลไม้
ดูหมีเดี๋ยวค่ะดูหมู
ดูหูหมีนะ
เอา ฮะ
มึงพักเรื่อง
นี่จะดูหูใครนะคะ
เอาดิลุงไปต่อ
เดี๋ยวพาไปทานผลไม้
เดี๋ยวพาไปทานผลไม้ด้วยครับ
เออพาพาไปทานผลไม้หัวใจดีจังเลย
แตงดีจากสุพรรณ
ฮะ
แตงดีจากสุพรรณ
แตงดีจากสุพรรณครับ
ก็หวานน่าดูเลยนะ
แตงสุกแดดแตกแดงแก่
อะไรเนี่ยลุงพูดอะไรเนี่ย
เอา
ถ้า ไม่พูดให้ผิดแล้ว
อะไรล่ะหมูกับหมีกูยังพูดถูกได้เลย
แตงมันก็ต้องพูดให้ผิดไป
เอ้ยเชื่อกูเหอะอย่าได้ผิดเจียวละ ตรงนี้มาไม่รู้จะมองหน้าใคร
อ่ะ
เออจะพาไปทานอะไรเหรอจ๊ะ
ก็ แตงดีจากสุพรรณนะครับ
แตงดีจากสุพรรณ จ้ะ
ใจเย็นๆค่อยๆพูด
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ครับ
อะไร เราเริ่มใกล้ เราหัวไปที่ เออขอบคุณมากนะคะ
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
ว่าไงจ๊ะ
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
ฉันฉันเหรอ
ไม่ใช่มึงอะมึงอะ
ไม่ใช่ มึงอะมึงอะ
นี่มึงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ มึงเนี่ยมึงอะ
กูไม่รู้เลยเดี๋ยวมันแตก
หืมกูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวก่อน
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้สมชายไปเตะเขาทำไมเนี่ย
ให้มึงหมดแค่แตงสุกแดดแตกแดงแก่ไงนะ เฮ้ย
อ๋อ อ๋อจบแค่นั้นเอง
เออ
ทำอะไรเนี่ยฮะ
เปล่าครับขอโทษครับ มันจบตั้งแต่แตงสุกแดดแต่แดงแก่แล้ว
พอแล้วนะจ๊ะ